สาตั้ง
ตรงไหนในรั้วหรือนอกรั้วอ๋อ ไกล โอเค ฮัลโหล ได้ไหมคะ โอเค
เก็บขวาเหรอ โอ้โห
ไม่มันโอ้ เก็บเสียงดีเหมือนกันนะ
ฮัลโหล
เป็นไมค์นักร้อง โอเคค่ะ เย้ จบแล้วสำหรับไฮทัชแล้วก็มินิคอนเสิร์ตวันแรกนะคะ ก็ได้เจอกันแบบจุใจ แต่ยังมีจุใจกว่าก็คือมีพรุ่งนี้อีก ถ้าใครที่แบบยังไม่รู้สึกว่าแบบโอ้ยยังเจอกันไม่สาแก่ใจอะไรอย่างเงี้ยพรุ่งนี้ก็ เข้าแถวต่อซื้อ merchandise ได้สัก100 ใบ500 ใบ
โอ้โห ก็อาจจะเป็นเหมือนพี่คนสุดท้าย
แล้วก็จะมาวิ่งกัน โอเค
ใช่
ได้ออกกำลังกาย
เอ็กซ์ไซส์ก่อน
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ขอบคุณสถานที่นะคะเซ็นทรัล
เชียงใหม่เชียงใหม่
เอพอร์ตนะคะ ก็ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนที่มาหากันวันนี้ค่ะ ก็ดีใจมากที่ทุกคนมาเชียร์แล้วก็หลายคนบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเชียร์อีกมาเจอกันอีกก็รอเจอพรุ่งนี้ค่ะ
อืม
วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเดี๋ยวพวกเราขอตัวไปกินข้าวก่อนนะจะได้กิน
<laughs>
หนึ่งมื้อที่เป็นมื้อที่แบบสมบูรณ์แบบ
จริงเออมือจริง
โอเคทุกคนก็อย่าลืมไปกินข้าวแล้วก็กลับไปพักผ่อนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ๆอ่า บ๊ายบาย See you พรุ่งนี้มาเจอกันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
เจอกันพรุ่งนี้นะคะ
ชวนญาติพี่น้องมาดูด้วยก็ได้นะ
บ๊ายบาย
พรุ่งนี้เดี๋ยวบอกเลยจะอึ้ง
วันนี้โอ้โหอย่าเพิ่งให้เขา
พรุ่งนี้อึ่งอ่างเลย
กรรมการอึ้งพรุ่งนี้กรรมการอึ้ง
พรุ่งนี้คือจับตาดูให้ดี
จับตาดู
บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเออออก
รักษาสุขภาพด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายกับพรุ่งนี้จ้า